โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ แอท เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์คลึงเน้นทีมเดียวที่จะเลือกเกมเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกนัดที่สองครับลินฟิลด์จากไอร์แลนด์เหนือ จะเปิดบ้านเจอกับเชลบอร์นจากไอร์แลนด์นะครับนัดแรกเนี่ยเชลบอร์นเปิดบ้านชนะมาก่อน หนึ่งศูนย์ กุมความได้เปรียบมาเล็กๆนะครับลินฟิลด์คุมโดยเดวิดฮีลี่ครับตัวหลักก็เบนฮอลโจชัวอาร์เชอร์อีธานแม็กกีอยู่ตรงกลางนะครับสามแนวรุกเป็นคัลลัมมอริสันเคิร์กมิลล่าแล้วก็แมทธิวฟิตแพทริกครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับเชลบอร์นของโจอี้โอไบรอันนะครับมีแพดดี้บาเรตคุมเกมรับตรงกลางมาร์คคอยโจนาธานลันนี่นะครับแล้วก็สามแนวรุกมีแฮร์รี่วูดอาลีคูดแล้วก็อเดมิโปโอดูเบเก้กองหน้าตัวเก่งแน่นอนก่อนเกมเขามองสูสีอาจจะมองลินฟิลเหลือบนิดๆนะครับโดยเงื่อนไขเนี่ยเชลบอร์นขอแค่ผลเสมอจากเข้ารอบส่วนลินฟิลไม่มีทางเลือกครับต้องชนะชนะหนึ่งประตูต่อเวลามากกว่าหนึ่งก็พลิกเข้ารอบแม้แต่ดูแล้วเกรดบอลสูสีครับพี่เห็นว่ามีโอกาสออกเสมอนะครับหน้าวัดใจเชลบอลทีมเยือนเกรดบอลไอร์แลนด์ยังไงก็เหลื่อมนิดๆเชลบอลจะบุกมาไม่แพ้ไปอย่างน้อยใน เก้าสิบ นาทีครับไม่เสมอก็บุกชนะเลยให้เชียร์เชลบอลเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย